สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ พอดีกลับจากดูงานที่ กาฬสินธุ์นะคะ เส้นทางนี้ก็ ผ่านบ่อยนะ ช่วงที่ไป กกอกแล้วก็ไป
เขาขาดแล้วบัดนี้
นั่นแหละค่ะ ไปกกอกอะค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเขาขาดนะ พอดีทางรถเขานะคะ จอดให้ลง ถ่ายภาพกันนะคะ ก็ก็เลยเก็บ เป็นวิดีโอให้พี่น้องดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นเขา เขาเป็นลูกเนาะ แล้วเขาก็ผ่ากลางเลยนะคะ ระเบิด อ่า
ไผสิถ่ายให้
เนี่ยค่ะ ยายจันมาถ่ายรูปให้คุณครูแน่ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็เดินลงมากันนะคะ มาถ่ายรูป เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเขาสูงอยู่นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี แต่เขาก็ทำดีนะ ก็คือ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยหิน โอ้โห นี่เป็นชั้นๆเลยนะคะ พี่น้อง เขาระเบิด พอหลังจากนั้นเขาก็เอาปูน ปูนซีเมนต์มาลาดกัน กัน กัน เขาเรียกอะไรนะ กันเซาะกันซุดนะคะ เนี่ยค่ะ ดูสวยดีนะคะ พี่น้อง เอาเอาเอาขออนุญาตหน่อยเด้อ เอาเข้ากล้องแน่ หน้าใครไม่รู้โอ้โห นี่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  ไปแล้วนั่นน่ะ โอ้ เนี่ยค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย เออ เออ เอาเก็บภาพกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ปกติก็อย่างที่บอกอะค่ะ ก็จะขับ ขับรถแล้วถ่ายนะคะ เออ ถ่ายบนรถนะคะ ไม่เคยลงมาแบบนี้นะคะ พี่น้อง ไม่เคยลงจากเถือ <laughs> ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ แต่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปนะพี่น้อง ไอ้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนี่ย เออ ถ่ายได้อยู่ แต่ให้ถ่ายรูปภาพหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่ถ่ายนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยค่ะ อ่ะ ดูนะคะ ทุกคนก็ลงมาเก็บภาพกันนะคะ อันนี้คือริมทางสูงนะพี่น้องเนี่ย เออ เนี่ยเขาต่อท่อนะ คือเพื่อให้น้ำ น้ำหยดลงมาเนาะ เป็นกันซุด เนี่ยเขาก็ทำ ทำ ทำดูดีนะพี่น้อง ว้าว ดูรถสิ เปล่าไปใส่เนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ ดูเขาสวยนะพี่น้องนะ อ่า เป็นอีกที่หนึ่งของ อ่า จังหวัดมุกดาหารนะคะ จะอยู่ช่วงของอำเภอหนองสูงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ผ่านไปกกอกประจำนะคะ ก็ผ่านเส้นทางนี้แหละ เออ ก็จะเห็นในคลิปช็อตนะคะ หรือไม่ก็ใน ติ๊กต็อก เนาะ อันนั้นน่าจะเป็นเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก็ซูมให้ดู น่าจะเป็นที่พักหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้แต่รถเส้นนี้วิ่งนะคะ วิ่งเร็วมากเลยอ่ะ <laughs> วันนี้อากาศนะคะ แจ่มใสค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะฝนตกหนักมาก <laughs> หนักจน โอ้ยจริงๆแล้วคือแบบพอแล้วไม่อยากให้ตกแล้วก็ยังตกลงมานะคะ พี่น้อง <laughs> พอตกลงมานะ ตกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเสร็จก็ที่ก็ไปเก็บเป็นภาพช็อตนะคะ บรรยากาศหลังจากฝนตกอะค่ะอือฮะนี่ค่ะแต่ละคนก็ถ่ายรูปกันนะคะ แต่ก็ก็ไม่ชอบถ่ายเดี๋ยวก็เก็บวิวบรรยากาศให้ดูนะคะ ว่าเขาระเบิดภูเขานะคะผ่ากลางเลยนะคะ ตรงนี้เพื่อเป็นเส้นทางสัญจรนะคะ เชื่อมระหว่างมุกดาหารกับกาฬสินธุ์นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี โอเค เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกอชาแนลด้วยนะคะอ้าวดาราทั้งหลาย ขออนุญาตเด้อ เข้าคลิปแล้วสุมเจ้านะ เป็นดาราให้ค่อยแล้ว <laughs> บ่เอาว่าไทยบ่มักถ่าย พี่สะใภ้บอกยายกอเข้าไปว่ะค่อยบ่มักถ่ายรูปพี่น้องเอ้ยค่อยบ่งาม โอเค ฝากไว้แค่นี้นะคะ ลงคลิปสั้นๆนะคะ พี่น้องจะได้ไม่เบื่อเนาะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ